การทดลองยาสีฟันช้าง วัสดุอุปกรณ์ วิธีการทดลอง ขั้นตอนแรก เติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในขวดพลาสติก ขั้นตอนที่ 2 เติมน้ำยาล้างจานลงไปในขวดพลาสติกที่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ เขย่าขวดพลาสติกเล็กน้อยให้สารทั้งสองผสมเข้ากัน ขั้นตอนที่ 3 ใส่สีผสมอาหารลงไปในขวดพลาสติกที่มีสารผสมกันอยู่ ต่อไปจะเป็นการละลายยีสต์ด้วยน้ำ เทยีสต์ลงไปในถ้วย และใส่น้ำลงไป คนให้ยีสต์ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่ยีสต์ลงไปในขวดพลาสติกที่มีสารผสมกันอยู่ พร้อมกับสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น